สวัสดีค่ะ อันวันนี้นะคะ เรามาอยู่ในโรงแรมที่มีชื่อว่า Centre Point Prime กันนะคะ ตอนนี้เราได้ห้องกันแล้วนะคะที่ห้องเราคือสามสามสองศูนย์นะคะ ห้องจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ นี่อันนี้คือการ์ดที่จะเปิดห้องเรานะ เสียบแบบขึ้นแล้วก็นี่นะ นี่มาแล้ว เราปิดประตูด้วยนะเพราะเดี๋ยวคนจะเข้า นี่นะคะโซนนี้คือห้องนอนนะคะลืมบอกว่าชั้นเราชั้นที่สามสิบสามชั้นบนสุดเลยนะคะก็จะมี เอ่อเอ่อตู้เป็นตู้เซฟไดร์เป่าผมให้นะคะแล้วก็โทรศัพท์ในห้องแล้วก็นี่คือเตียงนอนค่ะใหญ่มากเลยตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศวิวชั้นที่สามสิบสามนะคะชั้นบนสุดของเออ ในโรงแรมนี้เลยนะคะดูสิคะ ต่อไปเราก็จะไปชมห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำห้องน้ำอันนี้ก็จะมีแบบโถส้วมสามารถแบบปรับอะไรตรงนี้ได้ด้วยนะคะนี่
อ๋อเป็นแบบอัตโนมัติ
ใช่ นี่เขาก็จะมีกองกระดาษทิชชู่มาให้
อ๋อนี่อาบน้ำ
เผื่อใช้นะ ที่อาบน้ำก็จะเป็นแบบปิดเปิดนะคะป้องกันนะตรงนี้นะคะปิดเปิด
แยกโซน
สามารถเปิดไฟปิดไฟได้ เขาก็จะมีสบู่มาให้ตรงนี้ด้วยนะคะโอเค
อืม
ห้องต่อไปเราไปดูห้องโซนห้องครัวกันเลยนะคะ
มีโซนห้องครัวด้วย
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบอันนี้ก็จะซิงค์ล้างจานอย่างนี้นะ นี่สามารถเปิดปิดน้ำได้ นี่ก็เออเป็น ไมโครเวฟนะคะตะกร้าใส่ของแล้วก็อันนี้เขา แบบจัดมาให้นะคะ
ทานฟรี
ทานได้
ส่วนนี้ก็จะเป็นตู้เย็นที่เขาจัดมาให้มี
โอเคหาน้ำกินได้
น้ำเปล่าเขาให้มาสักสองขวดนะคะ
โอเคอันนี้ห้องนั่งเล่น
นี่เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ มีทีวีให้ดู มีมีโซฟาแบบให้นั่งเล่น แล้วก็มีเก้าอี้อะไร ส่วนสุดท้ายเป็นห้องชม
อ่าบอลพาไปชมวิวหน่อย
วิวเลยนะ นี่ค่ะเป็นวิวห้องที่ สามสิบสาม ชั้นที่ สามสิบสาม นะคะ นี่ ไปชมวิวกัน ตอนนี้เรากำลังจะมาว่ายน้ำกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูสระน้ำกันนะคะ เราไปดูกันเลย ถึงแล้วนะคะสระน้ำ
ไป มีคลื่นด้วย Lemon มีคลื่น
เหมือนทะเลเลยอ่ะ
ไปไป เอาลงเลยไปเลย
จะจมแล้วค่ะตอนนี้นะคะ ฟ้าขอไปอยู่เข้าไปในน้ำไปในน้ำ
อย่าลงน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเปียกเดี๋ยว อันนี้รอคลื่นมาใช่ไหม Lemon เดี๋ยวรอคลื่นมานะ คลื่นมาก็โดดนะรอบน่าจะรอบรอบสุดท้ายแล้วป่ะ โอ้ยดำน้ำเลย โอเคเดี๋ยวรอรอแป๊บนึง กระโดดแล้ว โอ้ยคลื่นมา โอ้ยโตขึ้นโตขึ้น
ไปเล่นสไลเดอร์ค่ะ
ไปไปเลยวิ่งไปเลย โอเค เดินมาเลยเดินมาเลย ไปครับ ไป โอ้ยโอ้ยมันมันมัน โอ้ยไปเล่นคลื่นไปเล่นคลื่น อ่ะเพราะ ใส่ชูชีพอยู่ <laughs> โตขึ้นโตขึ้นอ๋อโตขึ้น อ๋อโตขึ้น นี่ขึ้นมาแล้ว เร็วเร็วกระโดด โดด
อัดคลิปยังอ่ะ
อัดแล้ว อัดอยู่เนี่ย
อ้าวเหรอ จากเมื่อกี้นะ
อ่ะ ว้ายดูดูขึ้นดูขึ้นมาแล้วโดน เออ นี่นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เดี๋ยวรอขึ้นใหญ่โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ <laughs> ตกไหมตกไหม
เผื่อกินน้ำจะอ้วก
เอออยากกินน้ำไง
ไปดูกระจอกมากอ่ะ
<laughs> ไปจอกเราเอาไป ลุย
วันนี้เช้าวันใหม่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปกินอาหารกันนะคะ ไปกันเลย เรามาถึงที่
ห้องอาหารเดอะซี
ห้องอาหารเดอะซีกันแล้วนะคะ
ไปเลย
นี่นะคะก็จะมีอาหารให้เลือกเยอะเลยนะคะ
คอนเฟกต์ใช่ไหมครับ
เราตักไปสักประมาณเท่าไหร่ก็ได้นะคะเขาจะมีเอาไว้ให้นะคะ เดี๋ยวพาไปสไลเดอร์ใหญ่กันนะคะ
โอเค ไป โอ้โหเด็กโตขึ้นเด็กโตขึ้น โอ้ หันมายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ขึ้นใหญ่ยัง โอ้ยไปเลยโอ้ย ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว โน่นโน่นโน่น โอ้ยไปแล้วไปตามคลื่นแล้วไปเลยไปเลยลอยขึ้นฝั่งไปเลย ไปแล้วไปแล้วเนี่ยมันลอยมันพัดขึ้นฝั่งแล้ว ไอ้ซอ ขึ้นฝั่งแล้ว โอ้ หลบหลบ หลบหลบหลบ เฮ้ยจับตรงนี้มันจะได้ balance ออกมาแล้วมอดขึ้นมาแล้ว เอาโต๊ะขึ้นโต๊ะขึ้นแล้วโต๊ะขึ้นเลย หัวหัววางหัว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาไปลอยไปลอยไปฝั่งเลยลอยไปฝั่ง
บ๊ายบาย
ลอยไปฝั่งลอยไปฝั่งลอยเข้าฝั่งเลย โตขึ้นแล้ว โอ้หลับหลับหลับ สนุกไหมคะ สนุกไหมลูก เป็นไงบ้าง
วิ่งไล่จับไม่ต้องใช้คลื่นนะ
เดี๋ยวเล่นขึ้นก่อน มาเร็ววะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
ขึ้นใหญ่มาแล้ว ฮัลโหล
มาแล้ว
เอาหลบแล้วเดี๋ยวแม่มา เอาเชียร์แม่แล้วเชียร์แม่แล้ว เรามาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จมจมเด็กจม แอกไว้